สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตาม น้องคอปเตอร์โค้งสุดท้ายน้องคอปเตอร์ให้เลขมาแล้วพี่น้อง น้องคอปเตอร์เพิ่นจิ้มเลขให้3ตัวพี่น้อง แล้วก็ในคลิปนี้มีเลขของ อาเหรียญแล้วก็อาเพนน้ำเด้อพี่น้องคลิปนี้มี3อาจารย์อยู่ในคลิปเดียวกันพี่น้องเราก็รับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
ใกล้มื้อมาเพิ่นบอกว่า
บ่
บ่บอกแม่นบ่ค่ะ
บ่บอก
แล้วอาฝันบ่
ก็ว่าฝันดีอยู่นั่นแหล้ว
ค่ะ
ผู้ใดก็ฝันเกี่ยว แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดเขาเจ้าว่าซื้อเลขตัวใดไว้
ค่ะ
อั่นคือฝันว่าเอาเนื้อมาปันคนว่าซั้นหลายหลายว่าซั้น
คนข้างบ้านบ่จ๊ะเนี่ย
แม่นคนข้างบ้านฝัน
คนข้างบ้านฝันว่าอาเอาเนื้อมาปันคน
แม่น
โตที่อา
ซื้อไว้นั่นก็มี อั่น 421 กับ 189
421 กับ189
ก็ซื้อไว้ก็มีส่ำนั้นล่ะ
ซื้อไว้ส่ำนั้น
บัดนี้ อั่น มื้อวานนี้ อั่น ผู้หลานชายที่เคยฝันดีดีนั่น
ค่ะ
ว่า อั่น แม่ข้อยย้านยายอันนี้ถูกเลขอีกอยู่เดะ ข้อยฝันเห็นเพิ่นอีกแล้วว่าซั้น
ยายใด
<laughs> ฝันเห็นผู้น้า
ฝันเห็นเจ้า
อ๋อ
นี่ ผู้หลานชายนั่น
อ๋อหลานชายฝันเกี่ยวอาเพ็ญ
แม่น เรือนก็เรือนหลังเก่า เรือนพ่อลุงก็หลังเก่า เรือนหลังใดก็หลังเก่าเบิด
อืม
อั่น งวดว่างหั้นเขาฝัน อั่น งวดที่ผ่านมาที่ได้ อั่น 489 มันออกอิหยังเกาะ
984บ่จ้ะบ่แม่น8894 894
894
จ้า
เขาก็ฝันเกี่ยวว่าได้มาล้างถ้วยล้างจานอยู่นี่
อื
ก็ได้ผู้เดียว
ม จ้า
เลขสามตัวที่ว่าฝันเห็นยาย
คืออั่นคือได้ยินว่าอาเหรียญฝัน
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปปาดเนื้องัว
พ่อบ้านฝัน จ้า
ปาดเนื้องัวมา
รู้บ่
เอามาบัดบ่เอามาเข้าเรือนเจ้าของ
จ้า
บัดเอาไปเข้าเรือนผู้อื่น ไปเข้าบ้านเลขที่18เอาไปเข้าไปบ้านเลขที่18พู้น
ยกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายถ่ายคลิปอยู่ยายถ่าย
<laughs> ตากล้อง
ว่าได้เนื้องัวหลายหลายว่าซั้นว่า
อืม
ก็สอนให้ฟังเว้าให้ฟัง ก็ยังว่าเว้ากัน บัดนี้ เอ้า เลขไผสิเข้าน้อบัดนี้
เลขสิเป็นเลขของบ้านหรือไปบ้านเนาะแต่
แม่น อันสิเป็นเลขพ่อบ้านหรือของแม่บ้านเข้า
ได้ยินเพิ่นว่าอั่นผู้หนูจอดรถอยู่ร้านน้ำปั่นอาเหรียญบอกว่าอาเหรียญเสี่ยงเลข19แล้วก็ฝันว่าไปปาดเอาเนื้อมาแบ่งคนอยู่บ้านเลขที่18
แม่น
แต่ว่าอาบ่เว้าคลิปเด้ออาทาสีบ้านมีเสื้อมีแต่สีเลอะ
<laughs>
อันสีเต็มเสื้ออยู่อันออกสื่อมันดูบ่ดี
แม่น
ให้อาเพ็ญเว้าแทนเด้อว่าซั่น
เพิ่นอั่น เพิ่นอยากเฮ็ดให้มันแล้ว
จ้าเพิ่นทาสีรองพื้น
เอากูสิถือไปให้ไผบัดนี้
เอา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 โอ๊ยเหยียบ
ยังนอกบ้าน
โอ๊ยโอ๊ยตาย
อาจารย์ขออาจารย์
เอาไปใส่ลูกเอาไปใส่
ได้ยังไม่อาจารย์เอ้า
โอ๊ยสิเอาให้
แม่ นั่นล่ะเบิ่งเอา
ใส่ตัวใดบัดนี้
ใส่ดิเอา
จับ
นี่เอากล่องไปเลยบ้านอาจารย์เอ้ยพี่น้องอย่าเวียนหัวเด้ออาจารย์มา
เขียนตำนี้แล้วก็ถือไปให้เพิ่นจะให้ผู้ใดก็ให้
ถ่ายกล้องอยู่นี่
ถ้าเพิ่นสิให้ผู้ใดก็ให้ผู้นั้นละเบิ่งเอาโลดบัดนี้ถ้าเขาเขียนให้จังซั่น
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดปึ๊ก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 จกที่กัดคอมานี่มานี่
จอยเห็นตัวใด
อาจารย์ วุ่นวายในจักหน่อยเด้อพี่น้องเวียนหัวในจักหน่อยเด้ออาจารย์บ่วุ่นวายนำกล่องเลย
เบิ่งเอาตาดี
ผู้อยู่นำตัว
อันนี้หาหรือ
ตาดีได้ตาลายเสียเด้อ
อ๋อ
หาหรือเปล่าหากลับหัวหากลับหรือเปล่า
โอ้จอย
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วอาจารย์
เอาคู่เดียวพ่อบ่เอาหลายเอาหลายบ่ได้
95เนาะ เดี๋ยวสิเขียนสรุปให้เลย มาเบิ่งพี่เร็ว
บ่เอาดีเพิ่นสิเขียนมั่วนำเลยเด้บาดนี้
พี่มาเบิ่งกันค่ะเร็วๆ
มาแม่ล่ะมา
ย่ามหนาวเป็นตะกอนอุ่นเลยพี่น้อง
<laughs> บ่ให้ผู้ใดกอดนอนก็บ่ให้กอด
บอกมึงยายสิสรุปเลขให้ FC แล้วลูกแล้ว
แล้ว สิกอดเอาผ้าห่มเราเองเลย
เพราะว่าเพิ่นเขียนอยู่กระดาษแผ่นนั้นเป็นตัวน้อยๆเป็นเลข95 95เดี๋ยวนนทิยาสิสรุปให้
แกไปกิ้มเห็นบ่เบิ่งเอา
ใส่เบิ่งดู
เพิ่นบ่ให้ผู้ใด
เพื่อ
แปลกเนาะ
ข่อยหานี่ชัดอยู่เด้หานี่
อันนั้น
เบิ่งโอ้ยลูกเอ้ย เบิ่งเด้อแต่ตัวนี้นะ
โอ้ จับปูใส่กระด้งเลย
ทำคิดง่ายๆก็เป็น6เด้
เห็นนะ
หัวกับหางเรา
ถ้ากลับหัวทางนี้ก็เป็น9ทางนี้กลับสิก็เป็น6
แต่ว่าบัดนี้เอาสิบอกเด้อ เขากดใช้โทรศัพท์ให้365 337ล่ะ
อ่ะดูใครเนี่ยดูก่อนดูเก่ง
3
เขากดใช้โทรศัพท์ให้
มากมากเลยใครอ่ะ ใครอยู่ใครอยู่
เพิ่นสิกดดินครึ่งงวดก่อนแล้วกดแล้วมันก็ถือไปให้
อันนี้มานี่จะให้เบิ่งนี่มา
แล้วมันออกอย่างหมดก่อน
อันที่กด3
FC ข่อยเต้สิหมุนหัวหมุนหางไงดอกวันนี้เอ้า
กด stop แล้วเดี๋ยวเสียดอก
เริ่มใหม่เอาดอกเขา
มื้อนี้มื้ออาละวาดเด้อมื้อนี้
จับปูใส่กระด้งมื้อนี้มาบุกทำเพิ่นเด้พี่น้องมาบุกทำเพิ่นมื้อนี้มาหาอาจารย์ฮอดบ้าน
ไอ้แต่วันนอนก็สิตื่น
เพราะว่า
นอนแต่มื้อเช้านี่
อาจารย์เพิ่นบ่ได้ออกไปอันลานเด้อพี่น้องฝนมันตก อาจารย์ก็เลยได้อยู่บ้าน มาบุกบ้านเพิ่นได้มื้อนี้56เท่านั้นแล้ว56 59เท่านั้นแหละ
อันเลข3ตัวนั่นเขาเฮ็ดให้อัน365กับ337นั่นเขาเฮ็ดให้ก่อนวันศีล เขาเขียนก่อนมื้อวันศีลใหญ่
จ้า
มันเป็นเลขคล้ายๆ6ตัวแต่ว่าเบิ่งอีกประโยคนึงคือเลข3ตัว2 คู่
แม่นแม่นสองหาง เขาเอา365ขึ้นก่อนแล้วก็บัดนี้เขาก็ไปกดเขากดเรียนแถวกันลงมาเลย เบิ่งยายเฮ็ดก่อน
อ้าว
ยายเฮ็ดให้
ที่สรุปให้เด้อพี่น้อง น้องคอปเตอร์โค้งสุดท้ายงวดวันที่1เมษายน2568อาเพ่นซื้อไว้ มี421กับ189มีคนฝันเกี่ยวว่าเพิ่น เลี้ยงคนนะคะ เอาเนื้อปันคนละอาเหรียญเสี่ยงเลข19ฝันว่าได้ไปปาดเนื้อแบ่งกันอยู่บ้านเลขที่18นะคะของอาเหรียญสำหรับน้องคอปเตอร์ให้3โต2คู่จะเป็น365กับ337นะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง FC นะคะ เพิ่นให้3คู่ถ้าจะมองดีๆมันเป็นเลข6โตนะคะ365 337เข้าอาจจะ
แต่ว่าจะไปเฮ็ดจังไดจ่อยมันจะเฮ็ดเป็นเนาะ
ตัดคู่หน้าคู่หลังก็ได้นะคะ
ถ้าแม่เฮ็ดมันก็เขียนดอกท้ายเดียวกันเบิด
ไปได้ไปได้บ่เนี่ย <laughs> อาจารย์กู วัวนั้นจักหน่อยจ้ะ
อันนี้ห้องละเอา
โอ้มันเอามาให้เบิ่ง มีหยังมีอันนี้เหรอเพื่อน
สรุปเลขน้องคอปเตอร์เด้อค่ะ
พี่เอาห้องลาพี่เอา
เลข 421
โอ้ไปกดให้ยายมันเนี่ย
นี่เอา
กับ
เลขเล่า
อันนี้
189เป็นเลขของอาเพนเด้อพี่น้องอาเพนซื้อไว้แล้วส่วน19กับ18เป็นเลขของอาเหรียญพี่น้องส่วน365
ไปซื้อตัวใด
337เป็นน้องคอปเตอร์เพิ่นอันนี้เพิ่นเขียนให้ได้บ่จ้าเด้อ
เพิ่นเขียนให้เพิ่นกดใส่โทรศัพท์แล้วเพิ่นก็มาเดให้
อ๋อเพิ่นกดใส่โทรศัพท์ จ้า แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง อันนี้อยู่นี่อยู่ตรงนี้มี3อาจารย์เด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นกันว่าอาจารย์ใดสิเข้าอาจารย์ปู่อาจารย์ย่าอาจารย์หลานนี่พี่น้องผู้ใดสิเข้า แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องว่าเพิ่นก็มีโชคมีลาภกับหลานเพิ่น
อย่าไปมั่ว
มาหลายรอบแล้วพี่น้อง3ตัวแต่ก็มาแล้วพี่น้อง
ตีเด้ตีเด้ นี่นาทีเดินตามแม่นี่นี่ อย่ามั่วอย่ามั่ว อย่ามั่ว พูดไปสอกตาเลย